อีกครั้งหนึ่งนอกจากเราจะมาเป็นผู้รับแล้วเรายังเป็นผู้ให้ให้คือแบ่งปันให้คนอื่นได้บ้างรับรอบเดียวนะคะเป็นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะคะที่ทุกท่านก็จะได้มาทำร่วมกันในวันนี้นะคะ
ค่ะครบ โรงทานอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับยังอยู่ในช่วงของการเข้ารับ โอ้ระดับชาติเลยต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นต้นเสียงสำหรับ ร่วมร้องเพลงความฝัน
ของเยอะมากเลยอันนี้ถ้าได้รับเสร็จแล้วเพื่อจะให้ใส่เสื้อเป็นทีมนะคะเสื้อขาวจะได้รู้ว่าใครได้หรือยังไม่ได้นะคะ กะขอบคุณ หลวงตานะคะที่มา
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
บริจาคให้กับชาวบ้านอำเภอเต่างอยนะคะอันนี้มาอยู่ที่บ้านกวนบุญเรานะคะ คนเยอะมากเลยค่ะรับโรงทานนะคะ ทางอำเภอโอ้
ก็
ข้างในนั้นมีบริการตัดผมนะคะตัดผมแล้วก็นวด
ด้วยนะครับซึ่งเป็นคุณแม่ของพันเอกหญิงสุธีราการ
นวด เพื่อสุขภาพนะคะอยู่ข้างในใต้ถุนโรงเรียนนะคะ
ผู้การ การโรงพยาบาลโรงพยาบาลพระ
คนเยอะมาก
วันนี้ พันเอกหญิงสุธีราการลำปางก็ ให้เกียรติมาร่วมในกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับ
รถเยอะมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างเอ่ยน้องๆจากมัธยมอัครศึกษาพัฒนสงฆ์
คนเบิดอำเภอทั้งจังหวัดสกลนครนะคะทีมงาน
นะครับ
ทีมงาน
ก็คงจะ
อสมอะไรหลายๆ
มีความสุขกับการ
หน่วยงานนะคะมาช่วยกัน
ให้บริการสำหรับ ท่านผู้มีเกียรติที่ไป
ดีนะฝนยังไม่ตกพอดีเลยถ้าไอ้นี่ก็
ทำสวยแล้วก็ เสริมหล่อนะครับ
อย่าเพิ่งตกเด้อมันจะลำบาก
หลังจากที่ เข้า รับผมอย่างที่เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไป
แล้วรถไฟฟ้าเขาจอด
นะครับ